เบื้องหน้าของท่านนี้คือ สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจันทรมณฑลกรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์ สมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดช พระองค์ทรงเป็นธิดาในสมเด็จพระบรมราชมาตามหายกาเธอ กรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ พระองค์เจ้าสิริวงศ์และพระชนนีน้อย ประสูติเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 8 อุตราศาสตร์ ขึ้น 12 ค่ำปีมะเมีย จุลศักราช 1196 ตรงกับวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2377 ทรงกำพร้าพระชนกและพระชนนีตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระบรมอัยกาธิราชเจ้า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้อยู่ในอภิบาลของสมเด็จพระปิตุจฉา สมเด็จพระเจ้าบรมหายิกาเจ้า กรมพระสุดารัตนราชประยูร ณ พระตำหนักตึกในพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จเข้าไปประทับอยู่ในพระบรมมหาราชวัง เสด็จอาผู้ทรงอภิบาลบำรุง ได้จัดให้เสด็จขึ้นเฝ้าสมเด็จพระบรมอัยกาอยู่เนืองนิด เมื่อทรงมีอายุพอถวายงานพัดได้ ทรงได้รับการสอนจากเสด็จอาให้รู้จักวิธีถวายงานพัด แม้ขณะนั้นจะมีพระชนมายุเพียง 5 พระชันษา แต่ก็ถวายงานพัด ถวายสมเด็จพระอัยกาได้อย่างดี และถูกแบบแผน เป็นที่โปรดปรานพอพระราชหฤทัยของสมเด็จพระอัยกาธิราชเป็นยิ่งนัก สมเด็จพระอัยกาธิราชจึงทรงพระราชทานพระนามว่าหม่อมเจ้าหญิงรำเพย ซึ่งหมายถึงการพัดโชยโชยถูกแบบแผนราชประเพณี หม่อมเจ้ารำเพยสิริวงศ์เริ่มรับราชการในตำแหน่งพระมเหสีของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อพุทธศักราช 2396 ตั้งแต่พระชนมายุได้ 18 พรรษา ทรงได้รับการสถาปนาเลื่อนพระยศเป็นพระองค์เจ้า พระราชทานพระนามว่ารำเพยพมราภิรมย์ อันมีความหมายว่า บุปชาติที่เป็นที่ยินดีและเป็นที่พักพิงของมวลหมู่ภมร และดำรงพระอิสริยยศเป็นพระนางเธอพระองค์เจ้ารำเพยพมราภิรมย์เมื่อพุทธศักราช 2395 ต่อมาได้รับการเฉลิมพระนามเป็นสมเด็จพระนางเจ้ารำเพยพมราภิรมย์ เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อวันจันทร์ที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2404 สิริรวมพระชนมายุได้ 28 พรรษา ในรัชกาลที่ 5 ทรงสถาปนาพระบรมอัฐิเป็นกรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ และในรัชกาลที่ 6 ทรงสถาปนาพระบรมอัฐิเป็น สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีสืบมา